4 วันเกิด เด่นเรื่องดวงดี เช็คดวงชะตา การเงิน การงาน ความรัก และโชคลาภ หลังจากนี้จะเป็นอย่างไร ก่อนจะไปรับฟังว่ามีวันเกิดท่านใดบ้าง ให้กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ 4 วันเกิด เด่นเรื่องดวงดี ความฝันให้โชค ได้แก่ คนเกิดวันจันทร์ เรียกว่าพื้นดวงเปลี่ยนเลยทีเดียว ไพ่เด่นเรื่องการเงิน ดวงคุณจะได้จับเงินแสน จับเงินล้าน ได้เงินก้อน ทั้งที่มาจากโชคลาภ การงาน การค้าขาย จากที่เคยติดขัด เงินขาด กลายเป็นหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เงินทองไหลมาเทมา เรียกว่าดวงพลิกกลับมาดีอีกครั้ง หลังจากที่ติดขัดมานาน แต่ช่วงนี้พยายามเน้นทำบุญเกี่ยวกับไฟ เช่น เติมน้ำมันตะเกียง ถวายหลอดไฟ ถวายเชิงเทียน จะช่วยเร่งดวงให้ดีขึ้น สุขภาพช่วงนี้ให้ระวังเรื่องทางเดินหายใจ ไซนัส ต่อมทอนซิล เสียงหาย เจ็บคอ ปวดหลัง ปวดกระดูก เจ็บกล้ามเนื้อที่จะเข้ามาบ้าง แต่โดยรวมถือว่าดวงจะดีมาก ในช่วง 1-2 เดือนนี้ ดวงจะดีแบบแรงจริงๆ ใครเกิดวันจันทร์ปังแน่นอน คนเกิดวันพฤหัส ดวงช่วงนี้แรงมาก กล้าลุย กล้าสู้ กล้าพูด กล้าด่า คุณเป็นคนชอบลงมือทำอะไรด้วยตัวเอง ไม่ชอบพึ่งพาใคร มีความเป็นผู้นำสูง จนบางครั้งคนใกล้ตัวคุณ ดูทำอะไรก็ขัดหูขัดตาไปหมด ดวงช่วงนี้เด่น2เรื่องคือ 1. ดวงการงานเด่น หากคิดเปลี่ยนงาน โยกย้ายงาน เริ่มต้นทำธุรกิจ จะได้เงินทองเข้ามา ได้รายได้ ได้เงินเดือนมากขึ้นกว่าเดิม แต่ระวังเรื่องคน เรื่องหัวหน้า หรือคนที่อายุมากกว่า จะนำปัญหานำเรื่องปวดหัวมาให้ 2. ดวงโชคลาภเด่น เน้นเล่นเลขเกี่ยวกับตัวเอง เลขบัตรประชาชน เบอร์โทร จะนำพาโชคดีเข้ามาให้ ช่วงนี้พยายามบริหารเสน่ห์ เปลี่ยนสีผม ทำเล็บ เปลี่ยนสีเสื้อผ้า เครื่องประดับให้มีสีแดง สีส้ม สีน้ำเงิน สีทองติดตัว จะช่วยเสริมดวงให้ดีมาก คนเกิดวันพุธ คนเกิดวันพุธใจดีเกินไป ต้องดุบ้าง ต้องเด็ดขาดบ้าง ชีวิตจะง่ายขึ้น ดวงคุณเป็นคนเก็บกด ขี้เกรงใจ พึ่งพาใครไม่เป็น ไม่ชอบพูดขอความช่วยเหลือใคร เป็นคนใจดี แต่คนเกิดวันพุธ เวลาร้ายที่หนึ่ง ระเบิดขึ้นทีมีบ้านแตก ใครหน้าไหนก็ไม่กลัวเหมือนกัน อารมณ์แบบฟิวขาด ดวงคนวันพุธต้องพยายามแคร์คนอื่น ดวงคนวันพุธต้องพยายามแคร์คนอื่น จะช่วยให้เราใช้ชีวิตง่ายขึ้น ราบรื่นขึ้น ไม่ต้องหาเรื่องปวดหัวเข้ามาในชีวิต เอาตัวรอดได้แบบสบายๆแบบชิลๆเลย เพราะเป็นคนเก่ง เป็นนักวางแผน หากคิดจะทำอะไร มักจะทำให้ยิ่งใหญ่ และทำให้สำเร็จด้วย ดวงโชคลาภช่วงนี้ เน้นเล่นทะเบียนรถ ทะเบียนบ้าน เจ้าที่เจ้าทางให้โชค คนเกิดวันเสาร์ ผีให้โชค เทวดาให้โชค สิ่งที่มองไม่เห็นช่วยเหลือ ดวงคนวันเสาร์เป็นดวงคนมีเซนส์ ช่วงนี้เซนส์ยิ่งแรง ได้กลิ่นธูป ฝันเห็นผี เห็นเงาดำ สัมผัสถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยู่คนเดียวแล้วขนลุก ไม่ต้องกลัว หากสัมผัสได้ยกมือขอโชคลาภเลย จะได้ตามที่หวัง ดวงคนวันเสาร์ช่วงนี้จะมีเรื่องให้คิด ให้ตัดสินใจเยอะ ทั้งเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความรัก แต่ช่วงนี้เรื่องอื่นไว้ที่หลัง เน้นเรื่องเงินเป็นหลักก่อนดีที่สุด เพราะมีดวงจะได้จับเงินแสนเงินล้าน ดวงเปิด โอกาสเปิด จะมีคนเข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์ ดวงคู่รักเปิด คนมีคู่แล้วจะมีผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์ช่วยเหลือ คนวันเสาร์เรียกว่าเป็นคนดีผีคุ้มจริงๆ เพราะจะมีโชคดีเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว แต่ให้ระวังเรื่องสุขภาพ เรื่องท้องไส้ ท้องเสีย อาหารเป็นพิษ แต่โดยรวมถือว่าดีมากๆ คนเกิดวันเสาร์ดวงมาเงียบๆ แต่แรงแซงทางโค้ง หากตรงกับวันเกิดท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ